เลาะไปเรื่อยครับผมไปไหนต่อดีเรา ตอนนี้น่าโดนนะ หาร่มดีๆครับ โคมไฟด้วย โคมไฟด้วย เลาะไปเรื่อยครับผม หมู่บ้าน ข้างในน่าจะเป็นหมู่บ้านนะ เลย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 
โคหมา
หาร่มหาร่มก่อนหาร่มใหม่ข้างในก่อนหาร่มใหม่ บ้านคนเราไปตรงนี้นกที่ไหน อ่าสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
โอ้วันนี้ก็ได้เวลา แห่งการรอคอยแล้วครับวันหยุดครับ เนาะถือโอกาสออกต่อนก
กะ ร้อนมาก
อีกแล้วหนึ่งวัน ก็ตอนนี้เวลาก็เท่าไหร่เกือบ สิบโมงกว่าเนาะสิบโมงกว่า ออกกะมาครับผม ไงล่ะอยู่บ้านไม่ติด <laughs> หาตอนนกเลยครับเอาเจ้าตาปือมาเหมือนเดิมครับ นี่ครับผม อ่ะ เซนสม เอาละครับผมจะเป็นคนขึ้นนกนะครับผมมีได้ยินเสียงมันขันอยู่ในนี่เนาะ ยินอยู่แหละเสียงเล็กๆเสียงเล็กตรงนู้นก็มีครับแต่ผมจะใส่เสานี่แหละครับ หาตอนขึ้นไหม ครับผม
อ๋อยังไวอะ
<laughs> ปรับมาอย่างไวครับเซียนสมบอก ขึ้นในแป๊บเดียวเองครับ ไอ้ตัวนี้เสียงไง เสียงกลางเนาะเซียนสม
มันมีตัวอยู่ข้างในอีกนะ
เออตัวข้างในเสียงเล็กเนาะ ไม้แรกครับผมนี่ไม้แรก
ไม่คิดว่ามันจะออกมาไวขนาดนี้
เออออกไป มีตัวข้างในด้วย
อืม แต่ตอนเราเข้ามาเห็นสองตัวจะดูก็แตกไป
ครับใช่ ขณะนี้ก็เวลา วายบินออกครับบินออกครับ บินออกก่อนครับไปตั้งหลักก่อนครับ บินไปตั้งหลักอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับมัน มันจะเป็น ต้น เขียวทินนรงค์ ครับ ออกมาดูลาดราวก่อนตัวนี้ โอเคครับผม ครับ เข้ารอบสองนะครับ เข้ารอบสองที่แรกเข้ามาคู่เฉยแล้วก็ออก อันนี้บินมาคู่ใหม่ครับ อืม เสียงกลางครับเสียงเล็กไปกลางครับ ขณะนี้เวลา เท่าไหร่เนี่ย เกือบ
สิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งแล้วครับนกไม่ค่อยคึกครับผมสาย แดดแรงมากเลย
ออกกะดึกมา
ใจมันรักเนาะ งาน
หันหน้าหันหลัง
ตอนทำงานอย่างง่วงง่วงพอออกมาตาใส
หันหน้าหันหลังหันหน้าหันหลัง
<laughs> ไม่ไม่ทำท่าว่าจะโดดเลยเนาะ
อืม
แค่หันไปหันมาใช่
ทำไมโดดมาเก็บแล้วงาน
ใส่อ่อยนะครับ เก่งใช้ลูกอ่อยเอา ปักธรณีกระติ ใช้ กิบปีก อ่า โอ้บินไปนู่นครับ อืม เสียวเสียวหนึ่งดอก โอ้สัตว์ขยันครับขยับขยับ ขาตั้งกล้องสะเทือน
กินก็ไม่เรียกเลยเรียกเขาดีเดี๋ยวเขาก็บินออกอีก
เก่ง ปักธรณี ใช้ลูกกิบปีกครับ กิบปีกลงปีก คือใช้ไม้อ่อนครับประมาณว่าใช้ไม้อ่อน พอนกปลาไม่เก่งครับตัวนี้ นกปลาไม่เก่งไม่มีอะไรเลย อารมณ์บางๆครับ ไอ้ตัวนี้มันแล้วแต่นกป่าเลยครับถ้านกป่า มาเก่งมาแรงมันก็ เปิดคารมใส่กัน ถ้านกป่ามาเบาๆมันก็จะประมาณนี้ประมาณกิบปีก เรียกปัทรณี เฉยๆรอดูครับนกป่าจะ
หันไปหันมา เหมือนจะออก
ละ อืม หันไปหันมาเหมือนกันคึกคัก เอายังไงดีเอายังไงดีเหยียบ ครับเฉยครับ <laughs> โอเคไม่ต้องทำอะไรมากเก่งมากเอ้ยตาปื้อเก่ง
เก่งดิ
ไอ้เก่งไอ้เก่งเมียครับ <laughs> โอเคครับผมไม้แรกจัดไปแล้วสวยๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไม้ตัวครับ ตัวไม้ตัวไม้ตัว ไม้ตัวครับผม รุ่นแพ็คคู่ครับ รุ่นแพ็คคู่กันครับ โอ้โอ้ดินใหญ่ตัวนี้ก็ดินใหญ่
จะรุดบ้าเนาะ
ไม่รู้ตกไม่รู้ตก จนหากี่ตัวนี้มา มาแบบมิสู
อืม
มาดูเพื่อน ขาตั้งมันมีดี เอาครับผมมันเฝ้ามานานแล้วครับ ลองจิ้มไม่โดนนะครับดูแล้ว มามองดูเฉยครับ เอาลงดีกว่าครับผม
ไปดูแฟน
<laughs> ไม่ต้องหัวครับตัวนี้จะปล่อยครับ เดี๋ยวมาลงให้ดูครับผม ไปในที่สุดก็ทำได้ครับแต้มแรกสำหรับเจ้า ตาปื้อ หรือเจ้าเก่งของเซียนสม วันนี้เอาพะเนียดสองทางมาครับปรับระดับได้ครับนู่น โอ้วันนี้อากาศร้อนมากเลยครับ ลมก็ไม่ค่อยมีเนาะอัพอัพยังไงไม่รู้นี่ครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอาลงมาให้ดูครับ เฮ้ยมันมีตัวข้างในเนาะ
อืม
คู่กันเนาะ บี เด บี นี่ไงชมหน้า เจ้าเสียงเล็ก นกอายุยังไม่เท่าไหร่นะนะ โอเคครับไปเข้าที่ไม้กันก่อนครับ ให้เซียนสมแกะให้ดูครับ จับปีกขึ้นไปนั่นแหละ แล้วก็กำขาครับ จับปีกก็กำขาไว้
ขามันพัน
อืม
ดินแรง
ดิ้นแรง แต้มแรกนะครับ
ปลานี่นกเยอะ
โอเคครับ ตาเปื่อยอยู่น้ำเลย นี่ไง ครับ แต้มแรกครับแต่เสียงเล็ก โอเคครับไหนขอดูซิมีอะไรดีไหม ไม่มีครับ มกสงมกซับ อะไรก็มีกระมงกระมอมก็ไม่มี โอเคครับนกอายุยังน้อยครับเป็นอย่างนี้แหละ โอเคมันมาแล้วครับแต้มแรก เอ๊ะ ตาปื้อเอาไหม ตาปื้อจัดหน่อย
ไม่เอาวันนี้ไม่สู้เลย
ลมไม่ดีไง เอ้ยเอาเดี๋ยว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 
ฮะ ที่เขา
นี่ไง อารมณ์ไม่ดีอารมณ์ดีอยู่บอกว่า นกปลาไม่เก่งมันก็จะทำตัวไม่เก่งอย่างเงี้ย <laughs> ไปมันมาแล้วครับผมไปต่อครับ โอเคครับผม หมายสองกันเลยดีกว่า มากับเสียสมจะมาอีกไหมเอาไปดูเอา เมื่อกี้มันโดดฟังนี่ฟังนี่เนาะ
อืม
เออแต่มันชอบแบบปรับระดับเอาแบบแบบเดิมเลยอะ
เอาไม่ขึ้นตรงอันล่ะ
เอาขึ้นสองอันเลยเหรอ
ขึ้นตรงอันดิ
ได้ แบบนี้นะ
ไม่อีกครั้งนึงขึ้นมาครั้งนึงไม่ขึ้นก็ได้
แบบนี้
อ่า
โอเคแบบนี้ครับ ธรรมดาธรรมดา ไปอัพเลย
ไม้สองค่ะ
เชิญสอง คันนี้เนาะ
อ่า ป่านี่นกเยอะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
เดินมา
โอ้ลมเย็น
เอานะครับ นี่ครับผมไป ไป
นี่นะคะ ที่หลบภัยของเธอ
รถมา รถไฟ สายแอบสายแอบก็รู้กัน
เป็นพุ่มไม้ เล็กๆ
สายแอบสายแอบ ไปสองครับ เขาแล้วครับผม เขาแล้วครับ โอ้โหมาแบบงงๆครับ เอาบินออกครับ บินลงดินครับ
แล้วขึ้นไว้
ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็น ครับผมโอ้เก็บก่อนครับ ทำท่าสงสัยยังไม่ได้แล้วครับไงนี่ โอ้ร้อนจริงๆครับพี่น้องเอ้ย แดดแท้ๆโอ้วันนี้ยอมครับผม
ร้อนมาก
ร้อนมากอุณหภูมิเท่าไหร่เมื่อกี้
สามสิบเจ็ดองศา
สามสิบเจ็ดองศานี่ขนาดบ่ายโมงเองนะครับ โอ้เอาไงดีเรา
นกก็ขันอยู่นะน่ะ
นกก็ขันนะครับนกต่อขันแต่ว่ามันไม่คึก
มันไม่ออก
มันไม่ออกมาเลยออกมาดูนิดนึงเหมือนบินเข่าครับ มันไม่ค่อยสู้เนาะ ไงดีเรากลับเนาะ
กลับบ้านนอน
กลับบ้านนอนครับยันสมบอกโอเค เอาไว้แก้แก้ตัวใหม่คลิปหน้าเนาะอันนี้ก็ได้
แต่วันนี้มีหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มละอันนี้ให้เขาดูหน่อยหนึ่งแต้ม นี่ นี่ครับหนึ่งแต้มครับผม
ไม่แห้ว
เห็นสมบอกไม่แห้วครับออกมาก็ประมาณ
สิบโมงแล้ว
โอ้สิบโมงแล้วครับสิบโมงกว่า ได้ไม้แรกเลย
ไม่แห้วนะคะวันนี้
อืมแล้วก็ได้เสียวๆอยู่ครับ โอเคครับเดี๋ยวลากันไปก่อนดีก่อนนะ
ไป กลับบ้าน
ไป
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ